มาพี่น้อง อืม
ที่นี่ใช่สวรรค์หรือเปล่านะ
กุ้งแซลมอนแมงกะพรุนหอยดองน้ำซีอิ๊ว สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จะพามากินนี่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  ลุงหมีซีฟู้ดก็ยำอะค่ะประชันพี่น้องนี่หนึ่งชุด เก้าเก้าเก้า นี่
คุ้มกว่าซื้อเป็น
คุ้มกว่า
แยกเนาะ
ถ้าว่าผู้ใดบ่สะดวกก็ซื้อแบบแยกก็ได้ก็จะมีหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยแมงกะพรุนดองซีอิ๊วซีอิ๊วนี่หอมคักพี่น้องเบิ่งเขารีวิวมาว่าหอมคักเขาจะมาพิสูจน์อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงหอยแครงตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยถ้าซื้อแยกก็กระปุกละ อ่าเท่าไหร่นะสองแปดเก้า นี่ เบิ่งเบิ่งหอยแครงตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
เขาส่งเป็นห้องเย็นนะคะ
เขาส่งเป็นแบบเย็นไม่มีเสียถ้าถ้าผู้ใดใดมานี่ก็คือเข้าตู้เย็นไว้เลยเก็บไว้ได้โดนน้ำดองซีอิ๊วเขาอันนี้แบบแซลมอนดองซีแซลมอนดองซีอิ๊วเบิ่งเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเทใส่ถาดให้เบิ่ง แบบอุ้ย น้ำลายแตกแล้วก็แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบยั่วๆแบบนี้มาเลยสี่กระปุก จุกๆไปเลยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง <laughs> แต่กล้องตัวฟังหอยแล้วนี่กุ้งดองซีอิ๊วตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยกระปุกมาดีๆแบบนี้เลยพี่น้อง อุ้ย ไปไปเทเบิ่งพี่น้องลุงหมีซีฟู้ด
ใหญ่มากเธอ
ก็ยำอะค่ะหอยนวลบักใหญ่เปลือกขาวๆเลยเบิ่งข้างในกับเปลือกขาวๆเลยกระปุกแบบซิปล็อก
ภายในสิบล็อก
อย่างดี
ฟ้าล็อกเปล่า
ฝาล็อก
สิบล็อกก็มา
อือ เอ้ยหอย
เธอ
หอยน้อยใหญ่แห้งจิ้มเลยพี่น้อง
บอก
เทใส่ถ้วยเบิ่ง
ทำไมไม่
อื
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
มก็ถ้วยหนึ่งพอดีพอดีกินราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ไปเลย
ดูด้วยนะ
อืมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆหอมๆแบบนี้เลย
อืม
อืม
เป็นยังไงคะ
เนื้อหอยแครงหวานแห้งแซ่บ อันนี้บริโฆษณาเกิดจริงแซ่บอีหลีพี่น้อง ราดนัวๆฉ่ำๆแบบนี้ไปเลย อืมนี่แมงกะพรุนดอก เทน้ำออกแล้วน้ำหลายบด ไปป๊อด นี่ อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วเนื้อขาวๆเน้นๆตัวใหญ่ๆอันนี้แซลมอนแซลมอนยังเนื้อแดงๆอยู่พี่น้องเอ้ยหอมแฮงเทอุ้ย กุ้งแซลมอนแมงกะพรุนหอยดองน้ำซีอิ๊วป๊อดมาพี่น้อง
มาโซเลยเนาะ
อืม เนื้อแซลมอนบอกเลยว่าหวานแฮง แซ่บ เบิ้งไปกินกุ้งให้เบิ้ง
กุ้งตัวใหญ่มาก ได้หลายตัวอยู่นะ
เนื้อเน้นๆ กุ้งแล้วก็เด็ดหลายกุ้ง
ขออนุญาต
อืม แต่กล้องอดบ่ไหวพี่น้อง
ใส่ข้าวก่อน
อืม เนื้อกุ้ง หวานแห้งอย่าลืมนะพี่น้องไปกดมาลองมาซิมเบิ่งตะกร้าสีเหลืองต่อๆเป็นเพชรพากินมีทั้งแบบเซตแยกแบบนี้แล้วก็แบบแยก สำหรับผู้ใดที่สะดวกแบบใดก็ไปกดเอาแซ่บอีหลี
หอมสาหร่ายเนาะ
น้ำจิ้มก็เข้ากัน เขาก็จะไปแบบ แมงกะพรุนเนาะจัดไปทีละสเต็ป ห่อแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่แบบกรึบๆเลยเด้
สู้เลยค่ะ
จังสิเลย
น้ำจิ้มเขาแบบกลางๆไม่เผ็ด
กลางๆไม่เผ็ดมากไม่แบบพอดีเข้ากับแบบตัวนี้ของเขานะ
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
อืม
ดูกุ้ง ตัวใหญ่มากเธอ
ใหญ่มากแล้วเนื้อก็แน่นเนื้อแน่นเนื้อหวานมาก
ครั้งแรกป่ะเราอ่ะ
ไม่
อ๋อเราทำกินเองเนาะ
อืมเคยทำกินเองแล้ว
ซื้อกินอร่อยกว่า
อืมซื้อกินนะคะ
ว้าวทุกคนมาเด้อ
มาพี่น้อง อืม
ที่นี่ใช่สวรรค์หรือเปล่านะ เหมือนขึ้นสวรรค์เลย
ฟินมาก
ห่อผักดูสิ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ใช่สวรรค์หรือเปล่านะ
มาเชิงอ่ะ ฟิน
ไม่ใช่สวรรค์ก็ฟินได้เหรอคะ
อืม เมนูนี้ถูกใจ เอาไปสิบ ไปสิบเอ็ดเต็มสิบเลยถูกใจเกิน อืม มีแต่แนวหวานหวาน
อืม กินห่อสาหร่ายอร่อยมาก
ไปพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากกินเซตนี้ไงแบบนี้ หรือเซตแยก แถมน้ำจิ้มในตู้ไม่ต้องไปหาให้น้ำจิ้มให้มันยุ่งยากไปกดเอาตะกร้าสีเหลืองต่อๆแหวนเพชรสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า